ช่วยด้วยคะแมวอยู่บนต้นไม้ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้จะทำยังไงดีโอจะทำยังไงดีคะลูกไปที่ดักก่อนค่ะดาร์กอลูกเคียร์ะ อันเดอร์ไซเดออันเดอร์ไซเดอโอเคหนูไปปิดเครื่องให้แม่ก่อนปะอันเดอร์ไซเดอโอ้โตายแล้วแมวฉันขึ้นไปข้างบนลงไม่ได้หนูเกรียดอะตายแล้วแมวฉันลงไม่ได้ค่ะลงมาตรงนี้ค่ะลูกเออ หนูเอาลังนี้ออกสิลูกเอาลังนี้ออกสิหนูเอาลังอันนี้วางดีๆให้มันกระโดดทับสิเนี่ยวางตรงนู้นอุ้ยลงมาต่ำแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยอืมอะค่ะ

Ja, er nicht. Oder auf die Schütze. Kerr! Ah! Oh, Machst du das? Nein! Nein, der ist da hinten! Kira! Kerr! Oh, da fällt gleich. Achtung, nicht ersprechen! Oh, mein oh, oh. Komm. Ah, Auge. Komm.

ทางนี yeah, so ้ค mm ันสปริงวันโนครัวโอ้ยดูหน้าคนปีนต้นไม้ลงไม่ได้หน่อยสิไหนดูหน้าหน่อยสิอือตายแล้วดูสิฮะเป็นยังไงคะอืมเป็นยังไงคะโอ้โหเป็นยังไงคะอืม กินได้ลงไม่ได้เป็นยังไงคะโอ้ตายแล้วแมวฉัน